สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านวันนี้มีแรนดอมของความรักความสัมพันธ์มาให้เช็คพลังงานกันนะ ว่าจะตรงกับ ดวงคุณหรือเปล่านะ ว่าจะตรงกับสิ่งที่คุณเคยเจอไหมนะ เป็นพลังงานที่ตรงกันกับที่คุณเคยพบเจอหรือเปล่า ก็รู้สึกว่ามันจะเป็น ความรู้สึกของใครคนหนึ่งนะ ถ้าไม่ใช่เขาก็คุณนี่แหละนะ ที่มีความรู้สึกคิดหวนไปถึงอดีต ที่เคยมีความรัก มีความสัมพันธ์ กับอีกคนนึงนะ ไม่ว่าจะเคยเป็นครอบครัวเดียวกันมาแล้วนะ เคยจะอยู่ด้วยกัน หรือว่าเป็น ครอบครัวแต่งงานกันแล้ว แต่รู้สึกว่าสถานะตอนเนี้ยมันได้นิ่งเงียบกันไป ทิ้งห่าง ทิ้งช่วงที่แบบนิ่งเงียบกันเลย เหมือน ใครคนใดคนหนึ่งจะมีที่พื้นที่ส่วนตัวนะมีช่องว่างระยะห่างให้กันและกัน ไม่ติดต่อกันก็เป็นได้ ไม่พูดคุยไม่สื่อสารกันด้วยนะ หรือถ้าไม่เคยใช้ชีวิตร่วมกัน ก็เคยฝันว่าจะมีชีวิต ด้วยกันเป็นครอบครัวนะ เคยฝันร่วมกันก็ได้นะคะ ก็คือเขาคนนั้นอะ ตอนเนี้ยกลับมาคิด ทบทวนแล้วก็ อยากจะกลับไปสานความสัมพันธ์ อยากจะทำให้ความฝันหรือ ความสุขที่เคยมีน่ะที่เคยได้ใช้ชีวิตร่วมกับคุณน่ะ มันได้เป็นจริงนะเขาคิดทบทวนว่าจะทำอย่างไรที่จะกลับเข้าไป พูดคุยกลับเข้าไปในชีวิตของคุณได้กลับเข้าไป ให้มีความสัมพันธ์ที่อาจจะ เหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คิดอยู่นะว่าจะทำอย่างไร เพราะว่าเขายังอยากมีครอบครัว อยากแล้วก็ยังอยากเขายังรู้สึกดีๆกับคุณ มากมายนะเต็มเต็มร้อยเลยก็ว่าได้ก็คือ ยังอยากจะ เป็นครอบครัวเดิมหรือเป็นครอบครัวเดียวกับคุณนั่นแหละเป็นความรักที่เป็น Family อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณก็เป็นคนที่ยังไงแม้ว่าความสัมพันธ์มันจะนิ่งไปหรือ นิ่งห่างกันไปก็ทำให้เขาอะ ยังมีความคิดถึงคุณอยู่ตลอดนะ มันจะเป็น คนคนหนึ่งที่อยู่ในใจอยู่ในความคิดเขาอยู่เสมอไม่ว่า เขาจะทำอะไรก็ตามทำงานเอ่ยหรือมี passion ในชีวิตต่างๆนานาไปเรื่อยละแต่ก็ยังมีความคิดถึงคุณอยู่ตลอด แล้วก็ วางคุณไม่ได้เลย เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลย วางความคิดนั้นไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้นะ ก็ยังคิดที่อยากจะกลับมาทั้งๆที่อีกฝ่ายหนึ่งออกไปจากชีวิตเขาแล้วนะคะ ก็ไปใช้ชีวิตส่วนตัวอิสระแล้ว แต่รู้สึกว่าเขาก็ไปใช้ชีวิตที่อิสระของเขาเช่นกัน แต่มันรู้สึกว่าทำไมเขายังคิดถึงคุณแล้วก็ยังต้องการคุณอยู่นะ ทั้งๆที่บางทีเขาก็แอบมองคุณอยู่แหละ ว่าคุณมีความรู้สึกอย่างไร คิดถึงเขาบ้างไหม มีความสุขไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังคอยดูคุณอยู่ห่างๆ ซึ่งคุณอาจจะไม่เห็นเขาก็ได้ ไม่รับรู้ก็ได้นะ แล้วเขาก็ยังมีความวิตกกังวลน่ะเหมือนกับตอนออกไปอ่ะไม่รู้ว่าเป็นการที่เข้าใจอะไรกันเคลียร์หรือยังนะ ว่ามันมีความคลุมเครือหรือไม่ทันได้พูดอะไรให้มันชัดเจนหรือเปล่านะ ก็ตัดสินใจที่มันห่างความสัมพันธ์จบไปอะไรก็ตามนะ ก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตไปแล้ว แล้วเขารู้สึกว่าอยากกลับมา พูดคุยพบเจอคุณอีกทีแต่ก็ไม่กล้า ความรู้สึกของเขาคือไม่กล้า เพราะว่ามันทิ้งห่างไปแล้ว แล้วอาจจะพูดคุยกันแล้วว่า ยิ่งคุณแบบมีพื้นที่อ่ะเป็นของตัวเองปิดกั้นเขาหรือไม่ก็ตาม อาจจะบล็อกหรือไม่บล็อกก็ตาม แต่คุณมีพื้นที่เหมือนกับไม่ต้อนรับเขา แล้วก็ไม่ต้องการให้เขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตอีกแล้วอะไรเงี้ยเหมือนคุณมีความสุข คุณมีความสบายใจ อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่กล้าเข้าไปก้าวก่ายในชีวิตคุณนะคุณอาจจะมีชีวิตที่เรียบหรูดูดี หรือสุขสบายกายสุขสบายใจก็ได้ แล้วก็แสดงออกชัดเจนก็ได้ว่าไม่ต้องการหรือไม่ติดต่อเขามาเลยเงี้ยทั้งๆที่เขาก็รอคอยนะการติดต่อสื่อสารจากคุณนะ คือเหมือนกับว่าฝ่ายหนึ่งรอคอยแต่ไม่ take action ใดๆ คิดถึงอยู่ห่างๆนะคะ เป็นห่วงอยู่แต่ไม่กล้าที่จะไปพูดคุยหรือเข้าหาหรือไปใช้ชีวิตอะไรร่วมกับคุณนะ ดูเหมือนว่าคุณจะมีความสบายใจในการใช้ชีวิตอยู่ณปัจจุบันแล้ว ซึ่งมันอาจจะได้เดินทางออกมาจากความสัมพันธ์เป็นระยะหนึ่งแล้วนะ ก็เขาก็เช่นกันแต่เขารู้สึกอยากจะกลับเข้าไปนะ เพราะเขารู้สึกว่าการที่เขาแอบมองคุณโดยมันมีอะไรกั้นอยู่อ่ะ บางทีเขาก็มาทบทวนอยู่ว่าสิ่งที่ ผ่านมานั้นมันมีอะไรที่เราไม่เข้าใจกันไหม มันเป็นอะไรที่ คลุมเครือสำหรับเขาอยู่นะไม่รู้ว่า เขาตัดสินใจถูกหรือตัดสินใจผิดอะไรเงี้ยที่ปล่อยมือคุณไปบางสิ่งบางอย่างเขาก็ ปล่อยให้มันเป็นไปอย่างที่คุณต้องการโดยที่เขาทำอะไรไม่ได้เช่นกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็บางทีก็รอคอยให้คุณติดต่อแต่มันก็ไร้ซึ่งวี่แววนะ แล้วก็ไร้ซึ่งสัญญาณที่คุณติดต่อกลับมา ก็ได้แต่ความว่างเปล่า ได้แต่ เสียใจ ได้แต่รอคอยไปเรื่อยๆแล้วก็คุณก็เงียบสนิทคุณก็ไม่ติดต่อเลยจนไม่รู้ว่าคุณยังจะ รู้สึกดีกับเขาไหมคุณยังมีความรู้สึกอย่างไรกับเขาบ้างอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มวิตกกังวลแล้ว มีแอบส่องคุณเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็ ขยับเข้ามาใกล้ชิดขึ้นคือส่องเยอะแล้วก็พยายามหา ข้อมูลอะไรต่างๆนานาสำหรับคุณนะที่เขา พยายามสอดส่องดูว่าชีวิตคุณเป็นยังไงแต่พอเห็นว่าคุณสบายใจมีความสุขแล้วก็บางทีบางคนก็ มีเรื่องราวดีๆมีข่าวดีไม่ว่าจะเรื่องการงานการเงินก็ตาม ที่คุณมีความสุขคุณประสบความสำเร็จแล้วก็มีคน เคียงข้างมีคนแห่ให้ความ สนใจมีคนที่ แห่ล้อมห้อมล้อมคุณอะแล้วเขาก็ยิ่งไม่กล้าเข้าไปนะ แต่ก็อยากไปอยู่ตรงนั้นอยากไปมีส่วนร่วมกับคุณด้วยอะไรประมาณนั้นนะ ก็ พยายามดูคุณอยู่แหละแต่เหมือนกับคุณก็นิ่งนิ่งจนเขาไม่รู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไร ยังรอเขาอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเหมือนกับคุณก็มีอะไรให้ทำด้วยแหละแล้วก็รู้สึกว่า คุณก็นิ่งจริงๆด้วย แต่ว่าความรู้สึกของคุณน่ะเคยคิดถึงเขาไหมมันก็มีเขามาบ้างแต่คุณจะไม่ค่อยสนใจแล้วเหมือนคุณจะ มีความสุขอยู่กับปัจจุบันของคุณแล้วนะ ก็ ทำให้เขายิ่งเสียใจมากๆที่เขาไม่ได้ไปอยู่ใกล้ๆคุณนะที่ได้เดินออกมาจากชีวิตคุณก็ตามเขาก็เสียใจยิ่งคุณมี ความสุขกับชีวิตแล้วก็อาจจะประสบความสำเร็จการงานการเงินอะไรคุณมีข่าวดีอะไรขึ้นมาบางทีบางคนก็ได้งานใหม่หรืองาน สำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือแม้ว่าบางคนได้ ข่าวว่าคุณได้บางคนศึกษาจบอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความที่ มีข่าวดีสำหรับคุณน่ะเขาก็ ติดตามข่าวนะเขาก็ได้แต่ ดีใจแต่เขาก็เสียใจด้วยแหละว่าเขาไม่ได้ไปอยู่จุดจุดนั้นที่อยู่ใกล้คุณที่อยู่ข้างๆคุณเนี่ยมันไม่ใช่เวลาที่ผ่านมาที่เขาเคยอยู่ใกล้ๆเป็นคนที่ใกล้ชิดคุณได้อะไรเงี้ยได้แต่เสียใจเดินออกมาแล้วก็ ยังมีความคิดถึง แล้วก็ชอบหันไปมองไปสนใจคุณอยู่นั่นแหละนะชีวิตเขาอ่ะ ก็มันเป็นอะไรที่ ยึดติดแล้วก็ มันก็ทำให้เขาเครียดนั่นแหละแล้วก็ปล่อยวางไม่ได้ มีความกังวลใจเรื่องคุณ จะเอาปล่อยทิ้งมันก็ไม่ลบ ความทรงจำไม่ลืมแล้วก็อยากจะเข้ามาติดต่อสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยชีวิตเขาความรู้สึกเขามันจะเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็ยิ่ง ลังเลใจเพราะว่าเห็นคุณแบบ นิ่งเฉยกับเขา ทำให้เขา ดูคุณไม่ออกมองคุณไม่ออกว่าคุณยังต้องการให้เขา พบเจอพูดคุยอีกไหมหรือมีเขาเป็นคน ที่ปรึกษาหรือเคียงข้างคุณอยู่ไหมเขาดูไม่ออกเพราะว่าเขาดูไม่ออกจริงคุณนิ่งมากเลยนะแล้วคุณก็ไม่สนใจเขาด้วย บางทีเขาก็พยายามที่จะทำให้ตัวเองเข้มแข็งนะกับความรู้สึกเนี้ยถ้าคุณไม่ต้องการเขาแล้วจริงๆเขาน่าจะ ไม่กล้าที่ไปยุ่งเกี่ยวกับชีวิตคุณนะแต่ว่า ก็ได้แต่พยายามเข้มแข็งอะแต่จริงๆแล้วอะจิตใจเขาก็อ่อนแอมากพอสมควรนะ พยายามจะไม่ให้คนอื่นรับรู้ว่าเขาเป็นอย่างไร แต่ ความในใจของเขาว่ามันแบบ อ่อนแรงไม่มีแรงแต่ก็พยายามจะเอาชนะอุปสรรคในด้านต่างๆของเขาไปเรื่อยๆชีวิตเขาก็มีอุปสรรคบ้างนะบางทีก็อยากจะให้มันผ่านความรู้สึกตรงนี้ไปได้อยากให้เขารู้สึกดีๆหรือว่า ปล่อยวางเรื่องของคุณไปได้บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนเนี้ยเขาแบบ คิด หมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องคุณอะว่าจะเอาไงดีจะเข้าไปหาไหมอยากพบเจออยากพูดคุยแต่ก็ไม่รู้จะหาเรื่องเข้าไปพูดคุยในเรื่องใดเพราะว่าคุณไม่ต้องการไม่เปิดโอกาสหรือไม่สนใจเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องการพูดคุยต้องการเข้าไปหาแต่เขาก็ไม่ทักไม่หาไม่เข้าไปพูดคุยกับคุณก่อนนะอาจจะมีความเกรงใจหรือว่ามีความเกรงกลัวอะไรก็ตามนะกลัวทะเลาะกลัวไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ย เคยนะเคยอ้อนวอนให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วงเวลาดีๆได้มีโอกาสให้เขาได้พบเจอกันบางทีไปไหนก็มองหาว่าจะพบเจอคุณไหมถ้าเจอกันก็อาจจะเข้าไปทักเลยแต่ถ้าจะให้ทักไปหรือเขาเคยทักมาแล้วคุณไม่อ่านข้อความหรืออะไรก็ตามคือเขาก็ ไม่สามารถที่จะเข้ามาหรือติดต่อคุณได้ว่างั้นเถอะนะ ได้แต่รอคอยช่วงวันเวลาดีๆ โอกาสดีๆ แต่แล้วมันก็เหมือนกับไม่มีโอกาสให้เขาได้แสดงอะไรออกมาได้ take action อะไรเลยนะ รอคอยแล้วรอคอยเล่ามันก็ เหมือนกับเขาทำอะไรไม่ได้อะตอนนี้เขาได้แต่ เสียใจนะ เศร้า ซึมเศร้านั่นแหละ แล้วก็ เครียดชอบอยู่กับตัวเองอยู่ในห้องทำอะไรเงียบๆ แล้วก็คิดถึงว่าจะทำอย่างไรดีกับคุณ ด้วยความไม่กล้าด้วยความอะไรต่างๆอะ ติดต่อไปแล้วข้อความก็ไม่ถึงอะไรหรือเปล่านะ ก็คือเครียดแหละไม่รู้จะทำอย่างไร คิดจนหัวยุ่งเลยแหละนะ ก็คือแบบคิดไม่ตกอะวิตกกังวลอยากไปพบเจอคิดแล้วคิดอีก ยิ่งตอนกลางคืนอะอยากจะมาหาคุณคิดถึงหน้าคุณตลอดนะ บางทีก็ มี อะไรที่โมเมนต์อะไรเกี่ยวกับคุณก็คิดถึงมากๆ อาจจะเอามาดูอาจจะแอบส่องคุณต่อไปก็ได้ คุณอาจจะ รู้หรือไม่รู้ก็ตามนะ ก็นั่นแหละ อยากจะเริ่มต้นใหม่นะ เขาคิดอยากจะเริ่มต้นใหม่มากๆ แต่รู้สึกว่ามันมีคนใดคนหนึ่งที่ดื้อดึงพอสมควร อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะที่ คือเคยให้โอกาสแล้วอะแต่ เขา ไม่ตอบรับหรือว่าไม่ฉวยโอกาสตรงนั้น แต่พอเวลามันผ่านมา กลับอยากได้โอกาส ซึ่งมันหมดเวลาที่คุณควรจะให้แล้วก็ตามนะคะ ชีวิตของคุณตอนนี้มันสบายแล้วอะเขาก็ไม่กล้าที่จะเข้าไป คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็มีความสุขด้วยนะ แต่อยากเข้าไปไหมอยากพูดคุยไหมอยากจะพูดคุยมากๆ อยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะ เข้าไปพูดคุยกับคุณก็ยังดีนะ ก็อยากจะรู้อารมณ์ของคุณนั่นแหละว่าคุณเป็นอย่างไร บางทีเขาเดาไม่ออกจริงๆนะ ก็รอวันเวลาที่ผ่านไปเรื่อยๆ มันก็เหมือนกับว่า ผ่านไปโดยไม่มีเรื่องราวข่าวดีอะไรให้เขาได้ ชัดเจนได้มีข่าวอะไรให้เขามีความสุขกายสบายใจบ้างเกี่ยวกับคุณนะ มันก็เงียบๆไป ก็รอคอยให้คุณติดต่อก็ไม่ติดต่อ แต่อยากกลับมาเข้ามาหาคุณอยากนะ อยากจะยื่นความรู้สึกดีๆให้ แต่ดูเหมือนว่า คุณก็มีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นรอบตัวคุณอยู่แล้ว ความสุขที่คุณมีมันก็มีอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าคุณจะเปิดรับเขาอยู่ไหม เพราะว่าการที่คุณเดินหันหลังไปอ่ะ เขาเจ็บปวดมาก เขารู้สึกได้นะ แล้วก็อยากจะ หยุดความรู้สึกที่มันเสียใจเจ็บปวดที่มันไม่มีคุณน่ะ บางที คุณกับเขาอาจจะแต่ก่อนอาจจะพูดคุยหรือสื่อสารกันติดต่อกันบ่อยทุกวันหรือวันละหลายๆครั้ง แล้วก็คุณเอาใจใส่เขา แต่ตรงนี้มันได้ขาดหายไป ซึ่งเขารู้สึกว่ามัน เป็นอะไรที่ เขาเสียใจเสียดายแล้วก็อยากจะมีมันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วความที่ อะไรที่มันเคยวุ่นวายใจอ่ะเขาก็เสียใจที่เขาปล่อยให้เวลามันผ่านไปเนิ่นนานแล้วก็เหมือนกับว่ามันจะตอบไม่ติดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะชีวิตเขาตอนนี้ความคิดของเขาสับสนมากแล้วก็ เรื่องราวต่างๆเขาก็ชอบแบกไว้นะมันก็เลยทำให้เขาเครียด แล้วก็คิดถึงแต่คุณเข้ามาหาไม่ได้เพราะว่าเหมือนกับชีวิตคุณดีมากแต่ชีวิตเขาอ่ะเขาไม่กล้าที่เข้ามาหาอะไรอย่างนี้ก็ตามนะมันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้น มาดูอีกนิดนึงนะคะว่าจะเป็นอย่างไร พยายามจะเข้าไปแบบ พูดคุยหรือเป็นเพื่อนสนิทอะไรคุณก็ได้เพื่อนก็ได้ไม่ต้องสนิทอยากจะเข้าไปพูดคุยก่อนอะไรอย่างเงี้ย อาจบางคนอาจจะเอาเรื่องงานมา พูดคุยหรือถามไถ่เรื่องงานของคุณก็ได้เพราะถ้าคุณมีข่าวดีเรื่องงานหรือที่คุณประสบความสำเร็จอ่ะเขาอาจจะเอาเรื่องนี้เข้ามาพูดคุยถามคุณก็ได้นะก็คิดอยู่ในใจอ่ะว่าน่าจะเป็นทางที่ดีที่ทำให้ เขากับคุณได้พบเจอกันนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ทำก็เลยเจ็บปวดเสียใจมากๆนะได้แต่เครียดได้แต่คิดแล้วก็เครียดต่อไป แล้ว กลัวการปฏิเสธเช่นกันนะ คิดเองก็ตอบเองนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะปล่อยให้คุณ ทำอะไรตัวคนเดียวแล้วก็มีความ อาจจะทำงานหนักแล้วก็เขาไม่ได้ช่วยคุณอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเขารู้สึกแบบเนี้ยเขาถึงไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณเพราะว่าถ้าคุณทำด้วยตัวเองแล้วมันประสบความสำเร็จโดยไม่มีเขาแล้วอยู่ๆเขาเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เขารู้สึก ไม่กล้าเข้าไปเพราะคุณก็ดูแล้วคุณเอาจริงนะดูแล้วคุณเป็นคนพูดจริงพูดตรงนะเขาก็กลัวคำพูดของคุณนี่บางทีมันก็ตรงแล้วก็แรงแล้วก็ทำให้เขาไม่กล้าด้วยแหละนะ ก็ แต่มีความ คิดที่จะเข้าไปหาเพราะว่ายังไงเขาลืมคุณไม่ได้เขารู้สึกดีกับคุณนะแล้วก็ น่าจะชอบวางแผนนิดหน่อยนะว่า อาจจะทำให้คุณ จำว่าเขาเป็นคนอย่างไรบางคนก็เป็นคนกุ้มกิ่มเป็นคนที่ ชอบนิสัย playboy playgirl อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยทำให้คุณแบบไม่ชอบซึ่งเขาก็อาจน่าจะเคยทำมานะก็ กลัวว่าคุณจะมองเขาในแง่ลบด้วยในแง่ไม่ดีด้วยอะไรเงี้ยก็เขาทำให้คุณได้เห็นนะว่าเขาเป็นอย่างนั้น นะคะก็อาจจะมีเรื่องราวที่เคยพูดกันเคย คุยกันแล้วนะมันก็ยังติดใจ ติดในความรู้สึกของเขาอยู่นะฉะนั้น ก็ได้แต่คิดอะเพราะว่าการกระทำจะทำมันก็ติดขัดไปเรื่อยอะแล้วก็คิดว่ามันจะเป็นไปได้ยากนะที่จะเข้าหาคุณอะได้แต่คิดถึงแต่อยากเจออยากพบไหมอยากเจอถึงแม้ชีวิตเขาอาจจะมีใครมายื่นความรู้สึกดีๆหรือมาช่วยเหลืออะไรก็ตามมาเข้าหาเขาก็ตาม รู้สึกว่าเขาไม่สนใจนะช่วงเนี้ยแต่ก่อนอาจจะ ชื่นชอบก็ได้นะอาจจะหลงระเริงกับความที่มีคนเข้าหาเยอะก็ได้แต่พอคุณจากไปปุ๊บ ความรู้สึกเดิมๆมันไม่ใช่ละคนที่เข้าหาเขาก็เหมือนกับเขาไม่ต้องการละเหมือนมาวุ่นวายในช่วงที่เขากำลังใช้ความคิดอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลย มีความรู้สึกลังเลเกิดขึ้นว่านี่เขาเป็นอะไรทำไมเขาแบบ เปลี่ยนไป ได้คุณทำให้เขาเปลี่ยนความรู้สึกได้นะก็เพราะว่าเขาอยากมีคุณนั่นแหละเขาพยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางที่ดีอะไรที่คุณเคยว่าเคยบอกเขาแล้วเขาไม่ได้ทำหรือว่า เขาอาจจะ ทำให้คุณเสียใจนะเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะว่าเขาอยากมีคุณนั่นแหละเขาอยากมี ความรักที่เป็นคุณที่มีกันและกันจนแบบ อยู่ด้วยกันอีกนะถ้าคุณเคยอยู่กับเขาแล้วเขาก็อยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมเป็นความรักที่ดีแต่ถ้ายังเคยคิดว่าจะคบกันไปถึงไหนแต่งงานอะไรเงี้ยเขาก็อยากจะทำให้มันสำเร็จนะตอนนี้คิดถึงคุณแล้วเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีความสุข มากที่สุด ก็คืออย่างอื่นอ่ะเขาจะเครียดจะชอบอยู่คนเดียวการที่ เขาคิดว่าที่ผ่านมาคุณนั่นแหละเติมเต็มความรู้สึกให้เขานะคะ เติมเต็มให้เขารู้สึกว่ามีค่ามีความสุขได้มากที่สุด ก็อาจจะได้ออกไปใช้ชีวิต ที่ผ่านมาแล้วแล้วถึงจะนึกได้ว่า คนที่ดีที่สุดก็คือคุณนั่นแหละนะถึงคิดที่จะย้อนกลับมา ก็คิดว่าเขาขาดคุณไม่ได้นั่นแหละมันเป็นความรักที่เขารู้แล้วว่าเขาไม่สามารถที่จะให้คนอื่นมาเติมเต็มหรือไม่มีใครทดแทนแทนที่คุณได้อะไรอย่างนี้นะคะมันก็จะเป็นความรู้สึกประมาณนี้นะสำหรับแรนดอมนี้ ก็ลองเช็คพลังงานดูนะคะถ้าใครไม่ตรงก็ลองดูแรนดอมอื่นพลังงานอื่นคลิปอื่นนะคลิปนี้ก็เป็นดวงสุ่มเช่นเดิมนะก็จะมีประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวก็ติดตามกันใหม่นะกับแรนดอมหน้านะคะดูว่าเขาจะเข้ามาด้วยวิธีไหนแต่คิดอยากกลับมาแหละเขาคิดว่าเขาขาดคุณไม่ได้กำลังวางแผนแต่ก็กลัวว่า คุณจะไม่ให้โอกาส เพราะชีวิตคุณดี คุณประสบความสำเร็จแล้วอะไรอย่างนี้นะ แต่อยากมีครอบครัวกับคุณนะ ไม่รู้ว่าคุณรอคอยไหม เพราะว่าคุณไม่ take action แสดงอะไรออกเลยนะคะ ก็ถ้าหากว่าคุณรอคอย คุณก็อาจจะได้เจอหน้าเจอข้อความที่เขามาทักมานะ หรือบางทีไม่ทักก็เดินทางมาหาเลย อาจจะมาพร้อมกับคำขอโทษ ช่อดอกไม้หรืออะไรก็ตามนะ เขาคิดแล้วว่าเขาอยากจะเป็นครอบครัวเดียวกับคุณแหละ บางคนก็ชวนกันไปเที่ยวหรือ มีแนวโน้มว่าถ้าคุยกันครั้งนี้ ถ้าคุณให้อภัยหรือให้โอกาสเขานะ มีแนวโน้มว่าจะมีการที่อยู่ร่วมกันนะ ไม่ว่าเขาจะอยู่กับคุณหรือคุณต้องไปอยู่กับเขานั่นแหละนะ ดูเหมือนว่าเขาจะจริงจังเรื่องนี้ละ เพราะเขาซีเรียส เพราะว่ามันล้มเลิกไม่ได้ ล้มเลิกแล้วก็เขาต้องกลับมาคิด แล้วก็กลับมาทบทวน แล้วก็ต้องทำให้มันสำเร็จ เพราะเขาคิดว่าเขาขาดคุณไม่ได้นั่นเองนะ ก็ขอบคุณนะที่เข้ามาติดตามจนจบคลิปค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ กับแรนดอมใหม่ แรนดอมหน้านะ สำหรับวันนี้ขอให้มีความสุข ขอให้ประสบความสำเร็จในเรื่องทุกๆด้านนะ โดยเฉพาะเรื่องความรักนะคะ การเงินการงานก็ขอให้มีความร่ำรวยนะ ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ